สวัสดีค่ะ วันนี้ครูมิ่งขวัญ โพระดกนะคะ จะนำนักเรียนไปเรียนรู้เรื่องของบัวนะคะ จังหวัดปทุมธานีเราคำขวัญจังหวัดปทุมธานีคือถิ่นบัวหลวง นะถิ่นบัวหลวงของเรานะคะ เราจึงจัดแหล่งเรียนรู้ที่มีบัวมาด้วยนะคะ วันนี้คุณครูมีวิทยากรที่จะมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับบัว โดยเฉพาะเริ่มแรกนะคะ ก็คือท่านแรกนะคะ เราจะเรียกท่านว่านักขัดนะคะ นักขัด สวัสดีค่ะนักขัด
สวัสดีครับ
ค่ะ อยากจะสอบถามว่า เอ่อ โรงเรียนของเรานะคะ มีสระบัวใหญ่มากเลยนะคะ เริ่มแรก เริ่มแรกนักขัดทำอะไรเกี่ยวกับสระบัวของเราคะ เริ่มแรก
อ๋อเริ่มแรกก็มาเอาหญ้าขึ้นกันก่อนแล้วก็เสร็จแล้วก็เห็นมันว่างๆก็เลยเอาต้นบัวมาลงไว้ทั้งสามต้น
สามต้นเองเหรอคะ อ๋อ ตอนนี้ก็เต็มสระเลยนะคะ
พอหญ้าเริ่มขึ้นเราก็ต้อง ต้องหาคนมาทำใหม่อีกครั้งหนึ่งละถึงจะได้สวยเพราะมันตอนนั้นมันยัง
อันนี้เป็นบัวอะไรคะ พันธุ์อะไร
บัวหลวงบัวหลวง มันพันธุ์สีแดง
พันธุ์สีแดง
ก็ต่อไปว่าจะลองเอาสีขาวมาลงดู
ทำไมสีขาว คือไปเห็นที่อื่นนะคะ สระบัวก็จะเป็นชมพูเลย
อืม
บางสระก็เป็นขาวล้วนเลย ทำไมอยู่ อยู่ด้วยกันได้
อยู่ร่วมกันไม่ได้มันกินกันหมด
อ๋อ อยู่ เอากินกัน
มันเป็นอย่างอย่าง
อ๋อ
บัวบัวขาวจะแพ้บัวแดง
บัวขาวจะแพ้บัวแดงนะ
ถ้าปลูกมารวมกันบัวบัวขาวจะหายหมดบัวแดงมันจะกินหมด
อ๋อ ค่ะ อันนี้ก็ได้รับความรู้อีกเรื่องหนึ่งนะคะ เรื่องว่าบัวขาวกับบัวแดงไม่สามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้นะคะ บัวขาวจะแพ้นะคะ บัวแดงสีเข้มกว่ามั้งคะ ถึงได้ชนะ
จะอดทนก่อน
นะคะ อีกท่านหนึ่งนะคะ วันนี้วิทยากรเราก็จะมีท่านอาจารย์บุญเรืองนะคะ ท่านเป็นข้าราชการบำนาญ และก็เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ ที่วันนี้เราเชิญมาให้ความรู้กับนักเรียนนะคะ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
เรื่องบัวนะคะ อาจารย์คะ นอกจากจะนำไปไหว้พระแล้ว เรายังใช้ประโยชน์จากบัวอะไรได้บ้างอีกคะ
บัวนี่นะคะถือว่าเป็นสมุนไพรไทยชนิดหนึ่งนะคะรับประทานได้โดยเฉพาะปทุมธานีเนี่ยใช้เป็นเมี่ยงคำ
เป็นเมี่ยง
เมี่ยงคำนะคะกลีบบัวเกสรบัวเมล็ดบัวนะคะเป็นยาเป็นสมุนไพรได้แล้วยังเป็นเครื่องประดับได้ด้วย
ใช้ได้ทุกส่วนเลย
ได้ด้วยทุกส่วนเลยนะคะจนยันรากยัน ไหลบัวเง่าบัวได้หมดเลยสายบัวได้หมดเลยค่ะ ประโยชน์ของบัวมีเยอะนะคะ
เพราะฉะนั้น เราจะเห็นได้ว่าบัวถิ่นบัวหลวงนะคะ เมืองปทุมธานีของเรา บัวก็เป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญ แล้วก็บัวมีประโยชน์มากมาย ติดตามชมต่อไปนะคะว่าเราจะพาไปเรียนรู้กับพืชชนิดไหนนะคะ วันนี้พวกเราทั้งสามคนนะคะ สวัสดีค่ะ
สายขาวเนี่ยจะหวานกว่าสายแดง แล้วก็พยาธิไม่ค่อยชอบ มันไม่ฝาดมันกรอบดีอ่ะเขาทานกับส้มตำเปาะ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 
อ๋อ
เหมือนกับผัก
คนที่ไม่รู้อันนี้ว่าเป็น
ใช่
มันจะ
อันเนี้ยอันเนี้ยเขาไปแกงส้มได้ท่อมันเนี่ยเนี่ยเนี่ยแกงส้มเลาะออกมาทำได้ อ่ามันเป็นยาทั้งนั้นเลย บัวนี่ได้หมดเง่ามันข้างล่างมันใช้ได้หัว
ดอกบัวดอกบัวเป็นยาพิเศษ
อ่าบัวเป็นยาพิเศษ
บิ๊กครับ
ใช่ครับ
พริกค่ะ ไอเดียค่ะ
วันพวกเรามาจากกลุ่มที่หนึ่งจะมานำเสนอเพลง เดินไปแม่น้ำเสนอคุณครูมิ่งขวัญ โพระดก เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
เดินไปแม่น้ำตามไปต่อที่ลำคลองตอนนี้เป็นไงบ้างได้ข่าวว่าน้ำแห้งเลยนะเธอบอกมันแรงมากมันคงลำบากมากสินะฉันจะรีบไปที่คลองลำบากของฉันเอง
เดินไปแม่
น้ำแล้วตามไปต่อที่ลำคลองตอนนี้เป็นไงบ้างได้ข่าวว่าน้ำแห้งเลยนะเธอบอกมันแรงมากมันคงลำบากมากสินะฉันจะรีบไปที่คลองลำบากของฉันเอง
ขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ค่ะ
กันครับ
แววค่ะ แก้มค่ะพิงกี้ค่ะ
เราพวกเรามาจากกลุ่มสองวันนี้จะมาร้องเพลง ใจอิบัวนั้นเดียวดายครับ เสนอครูมิ่งขวัญโพระดก เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
ใจฉันเดียวได้เวลาที่ฉันนั้นขาดบัวบัวดีๆแบบนี้ฉันนั้นก็คงไม่อาจเจอ คืนนี้พี่ได้บัวพี่จะเอามันไปฝากเธอ แม่จะอยู่ที่ไหนจะเอาบัวลงไปฝากเลย เธอจะกินอะไรแกงส้มหรือต้มยำใจฉันเดียวได้เวลาที่ฉันนั้นขาดบัวบัวดีๆแบบนี้ฉันนั้นก็คงไม่อาจเจอคืนนี้พี่ได้บัวพี่จะเอามันไปฝากเธอ แม่จะอยู่ที่ไหนจะเอาบัวลงไปฝากเลย เธอจะกินอะไรแกงส้มหรือต้มยำ
ขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่ค่ะ
เตยค่ะ
แบมค่ะ บิวค่ะ
เจครับ
พวกเรามาจากกลุ่มสาม
วันนี้เราจะมานำเสนอเพลงส่วนประกอบของบัว เสนอคุณครูมิ่งขวัญโพระดกเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
แม่คะวันนี้มีส่วนประกอบของบัวอะไรมาขายบ้าง
เอิมเออเรามีดอกบัวนะ
ขอเลือกดอกบัวหน่อย
เรามีฝักบัวนะ
ขอเลือกฝักบัวหน่อย
เรามีเกสรนะ
ขอเลือกเกสรหน่อย
เรามีใบบัวนะ
ขอเลือกใบบัวหน่อย
เลือกแล้วอย่าวางส่วนประกอบที่เดิมได้ไหม
ทำไมล่ะ
เลือกแล้วช่วยหยิบ เติมให้หน่อย
ทำไมล่ะ
เพราะอยากให้เธอรู้จักส่วนประกอบ รู้จักส่วนประกอบ
ได้แล้วน่ะ
สวัสดีค่ะ เดียค่ะ อายค่ะ
ลุงค่ะ
หม่งก็หม่ง
แดงครับ
จินครับ พวกเรามาจากกลุ่ม
สี่ วันนี้จะมานำเสนอเพลง บัวอยู่ไหนนะ
นำเสนอครูมิ่งขวัญโพระดก
ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ น้ำบึงบองได้ที่มีดอกบัวสวยงาม อยากสิเข้าไปถามว่ามีพันยังบ้างเนาะผู้บัตรเธอแรกอายนี่ก็ถึกใจ ต้องเฮ็ดจังไรจังสิได้มาคองอยากจะมีบัวตูมของใจ
เออมา
ที่ใดหรือต้องใช้เงินตรา
เออเออ
บัตรเธอแรกอายนี่ก็ถึกใจ
ถึกใจบ้า
เฮ็ดจังใดจังสิได้มาคองอยากจะมีบัวตูมของใจ ต้องหาที่ใดหรือต้องใช้เงินตรา ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ไปเลยครับ
เอฟครับ
ไปเฟิร์นค่ะไข่มุกค่ะ คุณต้าครับ
วันนี้พวกเรามาจากกลุ่มหนึ่งจะมาร้องเพลงกลิ่นหอมของดอกบัว เสนอโดยครูมิ่งขวัญโพระดก เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ดอกบัว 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 ดอกบัวมีหลายชนิด คิดคิดคิดดูสิว่ามีอะไรกลิ่นหอมชวนชื่นทำให้นึกถึงได้เร็วไวกลิ่นหอมนั้นใสคือของเราดอกบัวดอกบัว
นี่บัวหลวง บัวสาย บัวไทย
บัวนอก
บัวกระด้งโอ้ใหญ่ครับขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
กันครับ
ไอหมอนค่ะ
อันครับพวกเรากลุ่มสอง
จะมาร้องเพลงบัวหันษาเสนอโดย
มิ่งขวัญพลดก เชิญรับชมและฟังได้เลยค่ะ ดอกบัวดอกบัวดอกบัว
น้องเคยเห็นบัวหรือเปล่า
บัวนั้นกลิ่นหอมไม่เบาที่ออกยามเช้าคือดอกบัวที่ออกยามเช้าคือดอกบัว
สวัสดีค่ะ
ธันวาครับดาวครับ
ผมค่ะ อุ้มค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่มสามจะมานำเสนอเพลงบัวหลากสี เสนอครูมิ่งขวัญโพระดก เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
บัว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 นั้นมีสีสันสีชมพูสีม่วงสี
สีขาว มีสีเหลืองและยังมีใบตัวด้วย ตื่นมาเบิกบานก็เห็นบัวหลากหลายสี ตื่นมาเบิกบานก็เห็นบัวหลากหลายสี
สวัสดีค่ะ ป่านค่ะ
พอเพียงครับ
จริงค่ะบุญรอดค่ะ
พิมค่ะ
พวกเรากลุ่มสี่จะมานำเสนอเพลง ดอกบัวของฉันค่ะ เสนอมิ่งขวัญ โพระดก เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ นันดอก
อะไร เห็นแล้วมีหลายสี ดอกอะไร เห็นแล้วมีหลายสี กลิ่นหอมชวนชื่นนั่นก็คือดอกบัวดอกบัวนั่นก็คือดอกบัวดอกบัวกลิ่นหอมชวนชื่นนั่นเห็นแล้วชื่นใจทันทีดอกบัวฤดูกาลนี้ที่โรงเรียนฉันก็มีผักมากมาย ดอกอะไร เห็นแล้วมีหลายสี ดอกอะไร เห็นแล้วมีหลายสี กลิ่นหอมชวนชื่นนั่นก็คือดอกบัวดอกบัวนั่นก็คือดอกบัวดอกบัวกลิ่นหอมชวนชื่นนั่นเห็นแล้วชื่นใจทันทีดอกบัวฤดูกาลนี้ที่โรงเรียนฉันก็มีผักมากมาย
ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณนะคะท่านวิทยากรทั้งสองท่านนะคะที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องบัว โดยเฉพาะบัวเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญในโรงเรียนสุลักษณะนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอีกประการหนึ่งก็คือ ด้วยคำขวัญของจังหวัดปทุมธานีเรื่องเกี่ยวกับบัวด้วยถิ่นบัวหลวงนะคะ จึงได้นำการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ผสมผสานกับทักษะชีวิต เรียนรู้เรื่องบัว แล้วก็ด้วยที่เรามีภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ แล้วก็ท่านอาจารย์ได้มาให้ความรู้ในวันนี้ ตั้งแต่รากบัว ยันกระทั่งถึงดอกบัว ซึ่งบัวเป็นพืชชนิดเดียวที่เกิดในตมที่สกปรก แต่ดอกสวยงาม แล้วก็มีประโยชน์มากมาย ทุกส่วนเลยของบัวมีประโยชน์ดังที่ท่านอาจารย์ได้ เล่าให้กับนักเรียนฟังนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าโอกาสหน้าโรงเรียนสุลักษณะจะได้เชิญท่านมาเป็นวิทยากรอีกครั้งหนึ่ง โอกาสนี้ขอนำนักเรียนนะคะ กล่าวขอบคุณพร้อมกันค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาชมสระบัวโรงเรียนสุรขณะนะคะ ตอนนี้มีนักเรียนกำลังลงไปเก็บฝักบัวนะคะ แล้วมีกองเชียร์นะคะ กองเชียร์ นะคะลุ้นนะคะว่าเพื่อนจะเก็บได้มากแค่ไหนนะคะ ตอนนี้มีตัวแทนลงไปนะคะ เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยเราจึงให้ ลงไปคนเดียวนะคะ ตอนนี้กำลังสนุกสนานเลยค่ะ เชฟกลุ่มนี้นะคะกำลังทำยำชื่ออะไรนะคะ
ยำ
ยำเม็ดบัวกุ้งสดนะคะ ซึ่งตอนนี้น้องป ห้ากำลัง มามาชมนะคะ ว่า โอ้โหใส่พริกประมาณนี้ นะคะ สุดยอดมากค่ะ สุดยอดไหมคะ โอ้เชฟหน้าตาดีมากเลยค่ะ
โอ้คนถ่ายไม่หน้าตาดีครับ
โอเคค่ะไหนลองมาดูที่ เชิญมาดูใน กระมังนะคะ ถ้าหากได้กลิ่น หอมไหมคะ
หอมค่ะหอมมะนาวค่ะ
โอ
ห้อมมะนาวไม่ได้กินเลยกินแต่มะนาว
เชฟไผ่นะคะเชฟไผ่กำลัง คนอยู่นะคะโหกุ้งหนึ่งตัวใหญ่มากกุ้งนี้ทำอะไรมาคะกุ้ง
แช่โซดา
แช่โซดา
ใช้ใส่เยอะแล้วเมื่อกี้ก็ใส่น้ำปลาไปแล้ว
น้ำปลาร้าอะไรคะ
น้ำปลาร้าแซ่บไหมเอ้ยไม่ใช่แซ่บไหมขายของ
ขอลองดูนะคะโอ้โหหลังจากใส่น้ำปลาร้าอะไรคะ
น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้ายี่ห้ออะไรคะ
น้ำปลาร้าตาแม่บุญ บุญล้ำ
โอเคน่าจะอร่อยมาก หอมไหมคะ
ขายของไปอีก
อ้าวจัดจานเลยค่ะใส่จาน ที่จานนี้รองด้วยอะไรนะคะ
ใบบัว
ใบบัวคุณป้าคุณหลบไป คุณ
ตักเอาตักเอา
จานนะคะโหสวยงามมาก เดี๋ยวเราจะแต่งด้วยกลีบบัวยก
สวยงามแต่ไม่รู้รสชาติยังไง
ไม่รู้ว่าเปรี้ยวๆนะเออยังไม่ชิมรสชาติเดี๋ยว
แล้วค่ะไม่
กุ้ง
ไม่
พอแล้ว
ไม่
เลขห้าแล้วขึ้นบันไดไป เราก็ขึ้นไปเลขที่สิบหก พอเราถึงถึงงูเลขที่สี่สิบแปดเราไปตกตรงนี้เราจะตกลงมาอยู่ที่หก แล้วใครไปถึง ชนะเส้นชัยก่อนคนนั้นชนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาแนะนำวิธีการเล่นเกมบัวหันษาค่ะ
วิธีการเล่นก็คือหนึ่งเอาในออก สอง
โยนลูกเต๋า
สามใครได้เท่าไหร่ก็เดินเท่านั้น
สี่ ใครถึงเส้นชัยก่อนคนนั้นเป็นผู้ชนะ
ระหว่างทางจะมีบันไดกับงูค่ะ บันไดคือขึ้น งูคือไหลลงมาค่ะ
และจะมีกฎกติกาต่างๆในเกม หนึ่ง หยุดได้หนึ่งตา สอง ถอยหลังหนึ่งก้าว สาม เดินหน้าสองก้าว สี่ หัวเราะสิบครั้ง ห้า เต้นหนึ่งเพลง ครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเกม เกมของเราชื่อสะพานดอกบัว วิธีเล่นของพวกเราคือ โยนลูกเต๋าที่เตรียมไว้ แล้วถ้าเราโยนได้เลขอะไรก็เดินไปตามจำนวนเลขนั้น แล้วถ้าเราไปตกตรงส่วนประกอบของบัวแล้วก็ต้องบอกว่า
ทายให้ถูกว่า เอ่อ ส่วนนี้คือส่วนอะไร
เสร็จแล้วเราก็เดินไป ถ้าเราตกตรงหัวงูเราจะไหลลงมาอยู่อีกเลขหนึ่งทันที วิธีเล่น
วิธี วิธีเล่น วิธีเล่นก็คือ ให้โยนลูกเต๋า ถ้าได้เลขหกก็เดินหกครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
แล้วตอบให้ถูกว่า
แล้วก็ตอบให้ถูกว่าอะไร นี่คือ B
บีบัว
B บัว ได้สาม หนึ่ง สอง สาม
เราจะไหลลงไป
เราก็จะไหลลงมา
ขอบคุณค่ะ
ครับ